เอ้าพี่น้อง ความมาฝั่งไทยก็ยังมีข้าวจี่ปาเต้ลาวเลย บ่คิดว่า ความมาอยู่ไทยยังจะได้กินข้าวจี่ ปาเต้อยู่ฝั่งลาว โอ้ หายากเลยพี่น้อง ร้านเพิ่นจะอยู่ตรงกันข้ามกับ แหนมเนืองเนาะพี่น้องระหว่าง อ่า มอไซค์มือสอง นี่แหละนี่ ถ้าผู้ใดจะกินมานี่มาได้เนาะพี่น้องเนาะ สามารถมาได้เด้อพี่น้องเด้อ
เอ่ออุดรธานีให้มาแวะเด้อเจ้าอ่าร้านอยู่ข้างข้างแหนมเนือง วิวิธีแหนมเนืองค่ะ สาขาโพธิ์ศรีค่ะ แต่ว่าไผซื้อแล้วไปกินค่ะบ่แซ่บบ่อร่อยเนี่ย กลับคืนมาเอาเอาตังค์คืน
เอามาคืน
ไม่ต้องเอามาคืนก็ได้
อ๋อ
เอาขึ้นแต่ถง
บอกได้เลยว่าไม่อร่อยเลยกล้าพูดแล้วก็กล้าคืนเงินค่ะ
ผมมาดูอยู่
อืม
เลย
ผมเพิ่มสืบหาได้ได้นี่เฮา
อืม
เอ่อ
ก็เพิ่มสืบหา
เออ
อันนี้อันนี้สูตรมาจากลาวแท้
เห็นได้นี่ ครับ
มาจากลาวแท้ๆเนาะ
ๆแม่นแม่นสูตรมา
โอ้ เอ้าพี่น้องเอ้ยซึ่งเปิดภาพมามื้อนี้ก็มาอยู่ โบเบ้ อุดรธานีเด้อพี่น้องเอ้ย มาซื้อของก่อน อืม
มันมีแต่ไปเสียขา
นี่แหละ
คือแสนมือใช้เลย
โบเบ้ เอ้าพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ เข้ามาเลาะโบเบ้ หาอยู่อุดร บ่แม่นกับสมัยก็อ่า ซื้อเครื่องก็ เสร็จสิ้นแล้วได้พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยก็หลังจากที่ออกมาแต่โบเบ้ อุดรเนาะพี่น้องเนาะพอดีชาวไม้เพิ่นว่า อ่า เห็นอ่ามีหยังไหม
แหนมเนือง
แหนมเนือง
บ่เคยกินดอกเห็นแต่รูป
โฆษณาน่ะบ่เห็นโฆษณาลงในเฟซบ่
เพิ่นขายขายแล้วสั่งเอานะแต่เฮาก็บ่เคยกิน
เอ อ กินบ่
พาชิมบ่
สิพาชิม แหนมเนือง
อยู่อยากชิมเบิ่งว่ารสชาติเป็นจั่งใด
เดี๋ยวจักหน่อยอ่า ไปนำพ่อมันก่อนไปเบิ่งมอไซค์ก่อน เดี๋ยวกลับมาจั่งสิพาไปไปชิม
ดีไหม
อ่า ครับ พา เอฟ ซี บ่าวแอนมาเบิ่งรถมือสอง
แม่นแท้บ่
ราคาเท่าไหร่นี่ เป็นใหม่
งามเนาะ มีแต่คันงามๆ
เอา
ยังบ่ได้มาบ่
เราขับรถไปหลอกก่อนเราอะ เอาไปฝั่งพุ่นไป ย่างย่างย่าง อันนี้บ่แหนมเนืองนะ
เดี๋ยวท่านถามเด้อโอ้ยไทยผมมีขายอยู่
<laughs> ตลาดแหนมเนือง อ่า อืมคือพี่น้องเอ้ย มันต้องนั่นนี่ เลาะตลาด พุ่นอยู่ฝั่งนั้นพุ่น
ไปฟังไหน
เลาะพี่น้องเอ้ยโอ้งามแท้ งามแฮงเลยเนาะ พาเลาะ อันนี้จะมุนมากองหลังนะพี่น้องเอ้ย
ออกกำลังกายจ้ะ
ออกกำลังกาย ซื้อเครื่องว่าง่ายพี่น้องมาซื้อเครื่องพี่น้อง บรรยากาศ อ่าฝั่งไทย จะมีรถแล่นหลายเนาะ <laughs>
ลาวก็มักอยู่
บ่ลาวเรามันก็มีมีแต่ในตัวเมืองสวรรค์หั้นแหละ บ้านนอกบ้านนาเรามันก็อ่าบ่ค่อยมี บ่มีค่าตั้งกล้องพี่น้องเอ้ยมันก็ค่อนข้างจะ
เฮามัน
ไร้แคลนเนาะ
บ่อยู่ อยู่ยาก
โอ้หาคนกะจีปาเต้เว้ย
นี่แหละ
เดินตามบอกว่านี่เด้
เราจำ
ครับผม
หมดแล้ว
มันที่บอกเดินหน้าได้ดี
โอ้กินเนาะ เพิ่นเอิ้นอิหยังวะเนี่ย
ที่
ลูกชิ้นอิหยังอะ
เที่ยว
เกี๊ยว ตอนนี้กำลังเลาะ พาสมัยเลาะก่อนเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยย่างเลาะ อ่าถนนอยู่ฝั่งไทยเพิ่นว่า ก็เลยพาเลาะเนาะพี่น้อง อาจจะ ขี้ร้ายหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าจับเอง ข้าวจี่ปาเต้
เออเขาจี้ปาร์ตี้
อืม
ลาวเด้อ
<laughs>
เออเขาเขียนไว้นะ
เพิ่นจะเขียนว่าข้าวจี่
เขาจี้ปาร์ตี้ลาว
เขาจี้
ปาเต้
เด้อ
นี่เขาเอิ้นปัน
ลาวเด้อ
ปันหมี่ปาเต้
เออลาวเด้อ
ว่าภาษาเวียดนามเขาเขียน
อืม
ปันหมี่ปาเต้
ลาวเด้อ
เพิ่นคือเขียนแต่ว่าข้าวจี่ปาเต้ลาวเด้อ
คนลาวของอ่ะ
แม่นแต่ว่าตะกี้อะนะมันเป็นของสูตรเดิมมันมันเป็นเวียดนามพุ่นแหละแต่ของฝรั่งเศส
ข้าวจี่แบบ
อืม
เขามาดัดแปลง
แบบแบบลาวๆเนาะ
เออ
อ๋อ
กินกาแฟบ่
ตีปาเตลาวเลย
กินอะไร
กินแล้วบ่
กินโยมาเลยโยบุฟเฟ่อยู่บุฟเฟ่พุ่นน่ะ
มีแต่
เอ้าพี่น้องเอ้ยซึ่งแม่นบ่าวแอนมาฝั่งลาวแต่ว่ามาฮอดฝั่งไทยก็ยังมีข้าวจี้ข้าวจี้ปาเต้ลาวเด้ออันนี้บ่บ่ฮู้ว่าเพิ่นว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง
ชื่อร้านเพิ่นว่า
ชื่อร้านบ่เนาะข้าวจี้ปาเต้ลาวเด้ออ่ะสำหรับอาหารเช้าโอ้มามาฝั่งไทยก็ได้กินข้าวจี้ปาเต้ลาวเด้อมื้อนี้บางทีเพิ่นอาจจะเขียนไว้ว่าให้มันเลี่ยนนะพี่น้องมันเลี่ยน
หรือว่าคนลาวมา
ก็บ่ฮู้ว่า
ซี้บ่
ว่าหยังนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าได้กินข้าวจี่ปาเต้มาก็ได้
<laughs>
นี่เด้นี่ข้าวจี่ปาเต้ตอนนี้อยู่อุดรนะพี่น้องเด้ออุดรข้าวจี่ไข่กระทะถ้าบ่ได้ผ่านมาอยากชิมก็มาชิมได้พี่น้องที่โปรโมทร้านให้เพิ่นเลยได้ยังเอาไว้ทำไมโปรโมทร้านให้เพิ่นก่อน <laughs> อ่ามันตรงข้ามกับอ่าแหนมเนืองเนาะ
แม่นแหนมเนืองอยู่โซนนั้น
แหนมเนืองอยู่บนหันบอนบอนระหว่างไฟแดงเด้อพี่น้องแหนมเนืองแล้วก็มีร้านมอไซค์มือสอง
ก็ร้านแหนมเนืองเลยแหละนี่
ตรงข้ามกับแหนมเนือง
ข้างตลาด
ข้างตลาดเนาะแหนมเนืองอยู่นี่ข้าวจี่ปาเต้อยู่นี่ก็ถือว่าใกล้ใกล้ร้านมีหยังอยากฝาก เอฟ ซี เพิ่นบ่บางทีเพิ่นผ่านมา
ผู้ใดได้ผ่านมาอ่าอุดรธานีให้มาแวะเด้อเจ้าอ่าร้านอยู่ข้างข้างแหนมเนืองวิวีทีแหนมเนืองค่ะ
อ่าแถวนี้
สาขาโพธิ์ศรีค่ะ แต่ว่าไผซื้อแล้วไปกินค่ะบ่แซ่บบ่อร่อยเนี่ย กลับคืนมาเอาเอาตังค์คืน
เอามาคืน
ไม่ต้องเอามาคืนก็ได้
อ๋อ
เอาขึ้นแต่ถง
บอกได้เลยว่าไม่อร่อยเลยกล้าพูดแล้วก็กล้าคืนเงินค่ะ
<laughs>
ผมมาดูอยู่
อืม
เลย
ผมเพิ่มสืบหาได้ได้นี่เฮา
อืม
อ่า
ก็เพิ่มสืบหา
เออ
อันนี้อันนี้สูตรมาจากลาวแท้
เห็นด้วยนี่ ครับ
มาจากลาวแท้ๆเนาะ
ๆแม่นแม่นสูตร
โอ
เฮาก็เป็นคนลาว
มาจากลาว้แท้ๆแม่น
อันนี้ก็คนลาวนี่
อ้าวแม่นบ่เออ
สะหวันนะเขตมุกดาหาร
โอ๊ยขอบใจหลายๆ
โอเค
<laughs>
นะ
ถ้าผู้ใดสนใจเนาะพี่น้องฮ้านเพิ่นนี่เด้อนี่
เอาบ่เอารถกลับบ้าน
อ่า
อยู่
นะบ่
อยู่ข้างวีทีแหนมเนืองถนนโพสีเด้อค่ะเจ้า
<laughs> อืม มีสาขาเดียวนี่บ่
มีสาขาเดียวอยู่ลาวเขามีแต่ส่งใส่ให้โรงแรมห้าดาว
อยู่เวียงจันทน์บ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ
ส่งไปหลวงพระบางส่งหลายหลายที่อยู่เจ้า
อ๋อส่งปฏิ
แต่เราบ่ได้เป็นร้าน แต่เราส่งส่งใส่ข้างในให้
อ๋อส่งเนาะพี่น้องเนาะ
ครับครับ โอเค
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
นี่เด้อป้ายนี่เด้อนี่เด้อป้ายเด้อนี่เด้อป้ายเด้อนี่เด้อ
โอ้ยบ่เป็นหยังนะ นี่เด้ <laughs> นี่
อย่าลืมเด้อค่ะ
ปลาใหญ่เด้อนี่เด้อ
ใหญ่
ถ้าบ่อร่อยมาเอา
นี่ บัน
อ่า
ตังค์คืนเด้อ
หมี่นี่ปาเต้นี่
อ่า ภาษาเวียดนามเนาะพ่อ
อืมอันนี้ภาษาเวียดนามเบอร์โทรก็มีเด้อ
เออ
ใครอยู่อุดรขี้ขาดมารับหันให้แก๊ปมาครับ
อุดรหนองคายเนาะมาได้ถ้าว่าจะได้เป็นแก๊ป
แซ่บแน่นอนเบิ่งกะฮู้
อ่า
เข้าเฟซบุ๊กก็ได้
อ่า
อ่า เฟซบุ๊กก็มีเด้อพี่น้อง
เฟซบุ๊กก็มีเนาะพี่น้องนี่แหละ
เอาบัดนี้ เอฟซี
อ่า
หลายหลายหมื่นคนนั่นมาเลย
นี่แหละนี่ นี่เนาะพี่น้องอ่า
บอกว่าเอาหกล้านกลับบ้านนี้ก็บอก
หกล้านตัวไหน
อืมเอา
อันนี้ อันนี้
เออหกล้านลูก
อ๋อ อ่าใช่เอาให้ใช่
จ้า
อ่า ในได้เพิ่นก็จะให้เนาะพี่น้อง
เฮงรวยๆจ้า
รวยเนาะโอ
แมน้
เพิ่นเอาหกล้านมายื่นใส่มือเลย
รวยแล้วรวยอีก ฮะ
เอาหกล้านมายื่นใส่มือเลยเนาะ
แมนลูก
โอ้
คุณยายเอาหกล้านให้
อืม โชคแล้วนี่เนาะ
จ้า
อ่าสาธุ อ่า
หมานหมานลูก
มันคือบ่มีธงยางมันเนาะ
โอ้ถุงยางใส่ถุงยางห้องหมดลูก
แม่นย่านมันย่อ อ่า จังหน่อยเพิ่นบ่ให้คืนเงิน
โอ้ให้คืนยูโรว่าเป็นหยัง
<laughs>
ตัวเลขว่าขาดเอา
อ่าเฮงๆปังๆ
เฮงๆ
ขอบคุณครับนี่เนาะพี่น้อง ทั้งแม่เพิ่นเพิ่นอ่ายื่นให้เนาะ อ่า ทำไมได้ เขาจี้เลยบ่ท่าเขาเลยเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยหลังจากนี้ก็ อ่า ตามเลย และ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  เพิ่นเอาโชคมาให้ค่อยหกล้าน
รวย
รวย มันมากับดวงเลยเนาะ บางทีเพิ่นเอาเฮงมาให้เอาเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เลยจำเป็นต้องได้เอาหั่นแหละ ได้ทั้งกะจี้ได้ทั้งโชค เพิ่นเพราะว่าเพิ่นปิดปิดให้นะ บางทีดวงมันมากับบัญชีเนาะทำไมเนาะ อันนี้ทั้งทั้งที่เราบ่ได้เลือกนะพี่น้องเอ้ย อ่า ເອົາ ຕອນນີ້ກໍຮອດລົດແຫຼະ ປ້າຢູ່ນອກໄປແລ້ວ ປ້າຂ້າງນອກໄປແລ້ວ ຫຼັงจากที่ซื้อข้าวจี่ปาเต้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมาเลาะเบิ่งรถมือสองเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอยู่ฝั่งไทยกับฝั่งลาวนี่มันสิต่างกันบ่หั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ อ่า นี่แหละ เลาะเบิ่งเต็นท์รถมือสองนี่ รถมือสองเลยพี่น้องเด้อ จำได้เฮ้ย เบิ่งรถมือสอง
งามอยู่เด้
เด็กใหม่ปีสองพันเท่าไหร่นี่
ยี่สิบสี่
สองพันสิบสี่
ยี่สิบสามยี่สิบสี่พี่
เป็นของมือสองบ่นี่
มีสองหมดเลยครับ
งามเนาะ
ราคาเท่าไหร่นี่ครับนี่
ตัวนี้สี่หมื่นกว่าเจ้าตัวนี้นะ
สี่หมื่นสอง
สองหมื่น สองหมื่นเรียกว่า
ถ้าเป็นมือหนึ่งฝั่งไทยนี่เท่าไหร่
มือหนึ่งพันไทยอ่าห้าหมื่นสองครับ
ห้าหมื่นสอง
เงินไทยนะห้าหมื่นสอง
อยู่ฝั่งลาวหกหมื่นสอง
โอ้ห่างกันหมื่นหนึ่ง
เออกันเออหนึ่งทองเอาไปเลยถ้าไปเที่ยวไปซื้อไป
ราคาลีดนะจ๊ะบาท ลีด ลีดหาหมื่นกว่าบาทครับ มือสองหาหมื่นกว่าบาทแมนมือแรกมือแรกเจ็ดหมื่นกว่าเนี่ย เจ็ดหมื่นกว่า
มือสอง
ลีดแพงอยู่นะครับมันเป็นรถวัยรุ่น ลีดเจียโน่แพงทั้งสองตัวเลยครับ แพงมาก
อันนั้นที่ว่าหามือก่อนนี่มัน
เขาต้องเอาหลีกคุณภาพ
ตัวนี้มันสอง ดูสิ ตัวนี้ ตัวนี้แปดหมื่น อีกสีน้ำเงินขั้นหนึ่ง เจ็ดหมื่นเก้าครับ รถวัยรุ่นรถวัยรุ่น
ไม่รุ่นเนาะ
วัยรุ่นมันมันจะแพงพี่ อันนี้รถไทยบ้าน จะเบาราคา
รับแบบหน้าเนาะ
แมน อันนี้พี่ไปให้ไปหน้าสบาย อันนี้สองหมื่นหก
อยากได้ไปขับแก๊ปนะ
คือครับแยบตัวจะไปเอานั่นแม่พี่แต่บ้านมันพังเร็ว เพื่อขับเหมือนกันเลย
มันอยากดำนะ
ฟังฟังอยู่
บอก
ความรู้
มันอันมันเป็นยาบ่
เรื่อง ไปน้ำกระแส
มันมันสบายอยู่แต่ตัวเองตัวเองต้องซื้อเอาไว้ใช้อย่าซื้อไปขับแก๊ปจะได้รถถ้าซื้อเอาไปขี่อ่าแบบอันนี้นะโอเคแต่ถ้าเราจะเอาไปขี่แบบไปทำงานอย่าทำถ้าเอาไปขี่ไปทำงานพี่แนะนำเวฟร้อยสิบกับร้อยยี่ห้า สุดยอดโคตรทน
ตัวไหนล่ะ
โคตรทนครับ นี่ยังสี่ก็ได้นี่มันจะทน อันนี้ราคาเบามันเป็นร้อยยี่ห้า มีร้อยยี่ห้ากับร้อยสิบ
ร้อยห้าเปล่าเนาะ ร้อยเท่าห้านี่ฝั่งไทยมือหนึ่งได้น่ะ
อ่า ของไทยมือหนึ่งหกหมื่น หกหมื่นสองพี่
หกหมื่นสอง
เนี่ยของไทยน่ะมือหนึ่งอ่ะ
อ่าหมื่นกว่า อยู่ฝั่งลาว
เจ็ดหมื่นกว่า
แปดหมื่นแปดหมื่นหก
อ๋อ โอ้แพงเลยวะ แพงเนาะ
แปดหมื่นหก ขันเอาดาวนี่ก็ตกอยู่แสนปลาย ดาวนะ
ถ้าแสนไปก็ต้องมีแล้วไทยเขาขี่อย่างนี้แล้ว
แตกต่างกันหลาย
เบิ้งมาลาลีดมีทั้งหลังลีด ดูไหม
เด็กเดียวเดียวสำคัญยังไงเขาก็อยู่ด้วยกัน
ไอ้ไม่ซีแอปเป็นยังไงไอ้เขา
มาลองดูดูซองเลย
ไอ้เอารถเอาข้างไปล้างข้าง
งามเนาะมีแต่คันงามๆมีแต่คันงามๆว่ะ
นะ เดี๋ยวพาทำไมไปเราไปเรื่องมือสอง
<laughs>
อยู่ฝั่งลาวเขานี่
รถนี่ก็มีแต่คันงามๆเนาะ
มีแต่ข้างงามเนาะ
อืม
เออคือสองสามชั่วโมงเหมือนกันต้องแลนหลายคือเขา
แป๊บเดียว
พี่น้องเดี๋ยว
แป๊บเดียวเติมไว้
ให้ให้เราเบิ่งระหว่างราคารถ
เติมเดียว เวลา
มือสองอยู่ฝั่งไทยกับบ้านเฮาว่า
เอาไอ้
มันจะแตกต่างกันบ่
ดีโก้
วีโว่ปีสองพันสิบเจ็ดสิบแปดนะพี่น้อง
ไป ซ่อมปุ๊บเลยว่ะซ่อมปุ๊บไม่ขึ้นเลยครับซ่อมยังไงก็ไม่ขึ้น
อยู่ฝั่งไทยบ่ฮู้ว่าเท่าไหร่เนาะ
ซ่อมยังไงก็ไม่หายก็มาเดียว
เดี๋ยวสิเบิ่งราคามันจะ อ่า ลดผ่อนกันเท่าไหร่เนาะเอาว่า อยู่บ้านบ่าวแอ้น หกแสนพี่น้องหกแสนหรือว่าเจ็ดแสน
ถ้าเป็นถ้าหนีว่าอีกไม่
ถือว่าแพง
ปรับเนี้ย
เอิ้นยังบ่รู้จักเนาะ
ก่อน กำลัง
ว่าว่า
ให้ได้ไปแม่นบ่นี่
นะ
สี่แสนบ่
โอ้ อยู่ฝั่งไทยเนี่ยสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันแม่น
แม่นบ่ แม่นแล้ววะ
ราคาคุณที่ราคาไว้เลย
แม่นบ่แม่นเลย
แม่นอยู่บ่แม่นแม่น
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน
แม่นเออ
ผ่อนหานผ่อนหาเจ็ดพัน
ผ่อนเจ็ดพันผ่อนเดือนละเจ็ดพัน โอ้ โอ้มาที่แสน
สี่แสน
ราคา
งามเนาะ
สี่แสน รุ่นปีสองพันสิบแปด
งามเนาะ
ถ้าอยู่ฝั่งลาวนี่ หกหรือว่าเจ็ดแสน มือซองนะ น้ำลายลื่นกันลายพี่น้อง
รถคันนี้เท่าใด
ตัวนี้จะเป็นยี่ห้ออิหยังนี่
อันนี้ก็เรื่องเก่าเรื่องว่าแพงแล้วอยู่ตรงนี้เท่าไหร่นี่
ยี่ห้ออิหยังวะ
อันนี้สาม
สาม สามแสน สามแสนเก้าพันตัวนี้
นี่เป็นวีโก้นะพี่น้องราคาราคาพอจับได้บ้านบ่แอนเครื่องล่างก้อนละ
งามเนาะ
ถือว่าราคาพอจับต้องเลย
ห้าแสน
ห้าแสนอีแม่งที่นี่บ่บ่แม่นบ่
สปอร์ต
สปอร์ต
นี่ปาเจโร่มิซูบิชิ
ยี่ห้อมิซูบิชิเออเราก็ลืมอ่าน
แรนเจอร์รถแรนเจอร์
อันนี้ยี่ห้อนิสสันนะพี่น้องเราก็ลืมอ่านราคาแสนปลาย
จีที
ราคาดาวบ่นะ
บ่ราคาจ่ายสดเหรอหรือว่าเฮาแม่นราคาจ่ายสด
ไปไปเบิ่งรถจักรนำพ่อเพิ่นเลาเบิ่งบ่อันนั้น
เรื่องว่ามีมี
จะได้เนาะสมัยเนาะ
<laughs> รวยก่อน
ไป ตั้งใจสักขั้นบอลไอเบา
เอาความลาวได้บ่
เจ้าซื้อสดเนี่ยไปให้ตามได้แต่เจ้าซื้อพ่อหนังมันตามไม่ได้
ข้ามข้ามแล้วผมมันไปเฮ็ดหนังสือใหม่เด้
ฮะ
เฮ็ดหนังสือใหม่มันใช้หนังสือไทยบ่ได้เด้
เออแล้วอันนั้นน่ะนะเขาก็เอาเอานักแข่งก็เราซื้อรถกระบะต้นรถถามไปครับคุณเก็บนักนี่
เขาไปเฮ็ดเป็นเหลี่ยมนะครับไปเฮ็ดเหลี่ยมมันต่างหากก็พอมันบ่ได้เก็บหนักนะผมก็เฮ็ดให้
แม่นบ่
แม่นเฮ็ดเป็นสมุดสีฟ้าน่ะเหลี่ยมก็ต่างหากเด้สมุดสีฟ้าต่างหาก
แต่ว่าคนขับคือทั้งคน
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวบ่
สามารถขับรถไทยได้บ่
ครับกว่าไทยก็ได้
บ่ความหมายว่าถ้าว่าเฮาซื้ออยู่ฝั่งไทยแล้วเอาไปนำใช้อยู่ฝั่งลาวนะ
เออก็ได้ตัว
มันจะบ่ผิดกฎหมายบ่คนลาวครับ
เอาว่าจะพี่ได้ยังไง
มันบ่ได้นะ
พวงอะไรคนละมอเตอร์ไซค์ไหม
บอกว่าเรื่อง
บ่รถใหญ่นี่แหละ
ว่ารถใหญ่
มันตีพวงอะไรอยู่บ่
แม่นเพราะว่าคนลาวครับครับนี่มันซ้ายขวาเด้
พวงมาลัยหัวเด็ มันกระเบื้องนี่
พวงอะไร
มันบ่ได้ลงตัวนี้
คนไทยบ่ได้ตีเนาะต้องที่นี่ทำทางไหนเนาะ
นี่ คนไทยน่ะขับได้เบิดถ้าว่าอยู่ฝั่งลาวคนลาวขับพวงมาลัยทางไทยเนี่ยพี่โลด
ผมถามแบบคนขับถามไป
มันก็ยากเนาะ
เขาผ่านไปเขาเอาทะเบียนที่ตั้งถูกเรือแสนหนึ่ง
โอ้
เอาข่ามไปอีกแสนสาม
ผมเขียนไว้
สองแสนกว่าไล่มาแล้วถามมันเลย
เขาเขาจะบังคับให้ใส่รถเขา
แม่นแม่นเพราะว่า
เขาเลยใส่รถเขามันจะเจ็บงาน
อืม มันบอกให้เอารถมือสองเข้าไปนะ
ปีสองพัน สิบเจ็ดสิบแปดนี่งามเนาะ
เออมือสอง
เจ้าหน้าที่ทำไม
แปด
แปดนาที
เก้า เก้าละ
อ๋อ นี่เนาะพี่น้องว่ามาซ่อมซ่อมรถ แต่ว่าราคามันก็ โอเคพอพัน
เฟียมหนามันอันนี้พ่อ มันอันมันบ่ได้มันบ่ได้ต่ำเนี่ยผมถอดเฟียมหนาไปเฮ็ดสี
นี่เป็นบาร์
เนี่ยเนี่ยถอดเฟียมหนาไปเฮ็ดสีเบิ้งพอเบิ้งสภาพเลยนะครับ ถอดเฟียมหนาไปเฮ็ดสีเบิ้งสภาพเครื่องหลาเบิ้งเลยมันไม่ค่อยถอดเด้
อืม ครับผมพี่น้องครับ
ถอดเฟียมเฮ็ดสี
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ
มีมีมีเฟียมก็กล่าว
ที่แรกๆว่านี่แหละ
นี่แหละ
ที่มาเบิ่งรถใหญ่นะพี่น้องว่าจะเอาข้ามไปฝั่งลาวพุ่นแหละ
แต่ว่าเรื่องเห็ดมันมากกว่า
<laughs> อ่าแต่ว่ามันยากนะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าออกเบิ้งในเฟียมเบิ้งสภาพเครื่องในครับคนอ่ะ
เหตุผลที่มันยากนะบ่หนึ่งมา ข้ามไปเราต้อง เฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีเพิ่น
นี่ละ
มันยากที่ภาษีพี่น้องภาษีมันแพง
รถวัยรุ่น นี่คือรถวัยรุ่น
อ่า
ฟิล์มมันเป็นห้อยระเบิด
ถ้าถามว่ารถอยู่พี่ถูกบ่ถูกเนาะพี่น้อง
มันต้องดื้อก่อนครับมันต้องไปจอดไว้
มันครึ่งต่อครึ่งนะพี่น้องถ้าว่าเราซื้ออยู่ที่ห้าแสน เราเมื่อแล้วเราเสียเฮ็ดภาษี
หายากความเด้ มือสองก็หายากอันนี้น่ะ
เฮ็ดอันย้ายพวงมาลัยอีกอ่าซ้ำกันเนาะพี่น้องกับอยู่บ้าน
หายาก เปิดพอด
ถ้าถามว่าอยู่พี่ซื้อมันถูกเนาะพี่น้องเนาะอยากได้อยู่จักคันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พอได้เมื่อใช้เหตุการณ์เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็ขอตัวจบคลิปก่อน
เบิ่งเครื่องเลยด้วยครับ
ไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปในเด้ออ่ะสบายดีสวัสดีพี่น้อง